Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
Section ส่วนที่ สอง ครับเป็นการ demo นะครับสำหรับการใช้งานซอฟต์แวร์ของทาง NVIDIA เองนะครับที่ชื่อว่า IRAY Server นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานที่จะมีการดึงประสิทธิภาพจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาใช้งานในด้านของกราฟิกโดยเฉพาะนะครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่อง demo นะครับที่ทาง Leadtek มีการจัดแสดงนะครับในส่วนนี้เนี่ย จะมีการใช้งานจากทั้งในตัวเครื่องเองนะครับผมแล้วก็จะมีการดึงประสิทธิภาพมาจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ทาง Leadtek จัดเซตมานะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของด้านกราฟิกเบื้องต้นนะครับสังเกตว่าตรงนี้ครับจะมีการเปิดใช้งานในส่วนของซอฟต์แวร์เป็น Autodesk ทรี ดี Max นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงานจริงนะครับในขณะที่จะมีการดึงประสิทธิภาพกราฟิกมาครับจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับที่วางอยู่ทางด้านข้างตรงนี้นะครับสำหรับสเปคก็จะเป็น Intel Xeon นะครับสองตัวรวมไปถึงการ์ดจอที่เป็น NVIDIA Quadro เอ็ม หกพัน เวอร์ชัน ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ อีก สอง ตัวนะครับสำหรับการ render ภาพนะครับ ในส่วนของชิ้นงานจริงตรงนี้ในแบบเรียลไทม์ให้ได้ดูกันนะครับสังเกตได้จากตัวหน้าต่างตรงนี้นะครับ จากหน้าต่างขนาดเล็กตรงนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีการรันซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า IRAY Server นะครับเพื่อดึงประสิทธิภาพการใช้งานจากตัว Quadro เอ็ม หกพัน นะครับสองตัว สังเกตได้ว่าจะมีการทำงานอยู่นะครับรันการทำงานอยู่ทั้ง สอง ตัว ชิ้นงานจริงอยู่ในเครื่องนะครับ แต่ว่าการ render แบบเรียลไทม์ผ่าน iRay เนี่ยเราจะ render ผ่านตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมลองหมุนชิ้นงานดูนะฮะ นะครับ นี่ครับสังเกตได้ว่าตัวการ์ดจอจะทำงานอยู่ทั้ง สอง ตัวนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างน่าทึ่งครับ เพราะว่าตัว iRay Server เนี่ย จะตัดปัญหาในเรื่องของการรันกราฟิกหนักๆนะครับผ่านเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าทางฝั่งของตัว iRay เนี่ยสามารถลงซอฟต์แวร์ทั้งในส่วนของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้ แล้วก็เครื่องปลายทางได้ด้วยนะครับ ตัวการใช้งานก็จะมีการ sync กันโดยอัตโนมัตินะครับทำให้สามารถดึงประสิทธิภาพจากการ์ดจอที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์มาใช้งานภายในเครื่องได้แบบไหลลื่นแบบนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจเทคโนโลยีที่เป็นการ render ภาพในแบบ สาม ดี ก็สามารถเข้าไปโหลดใช้งานกันได้ครับสำหรับ NVIDIA iRay ในเว็บ NVIDIA ครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก